สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาณาจักรพระเครื่องวันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับ ประจำวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาพบกันช่วงค่ำนะครับพี่ วันนี้มาเปิดในราคา หนึ่งร้อย บาททุกรายการนะครับ ปิดหนึ่งองค์ขออนุญาตบวกค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ ปิดสององค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีช่วงค่ำนะครับพี่วันนี้มาพบกันประมาณสักหกโมงกว่าๆเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะพี่นะวันนี้ วันนี้มาเปิดในราคาหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่หนึ่งร้อยบาททุกรายการ ปิดหนึ่งองค์ขออนุญาตบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่นะ ปิดสององค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งเป็นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ รายการที่หนึ่งเสียดายมีรอยบิ่นตรงนี้นะพี่นะ นี่ครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โต รายการที่หนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับผม พร้อมกล่อง รายการต่อไปนะครับ รายการที่สอง รายการที่สองนะครับ อันนี้เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม นี่ครับ รายการที่สอง ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่สอง รายการต่อไปนะครับ ปีห้าสามนะครับพี่ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สาม รายการที่สามนะครับ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะครับพี่ ปีสามหกนะครับ รายการที่สามนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดสุทัศน์นะครับผม รายการที่สาม รายการต่อไปนะครับ รายการที่สี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ รายการที่สี่นะครับ อันนี้เป็นอ่าพระปิดตานะครับ พี่หลวงพ่อแพรนะครับ ปิดตา จัมโบ้นะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เดี๋ยวสักครู่นะครับ ออกออกยากเหลือเกิน สักครู่นะครับพี่ อื้อหือ อ่ะได้แล้วครับ นี่ครับรายการที่สี่นะครับพระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อแพรนะครับ รายการที่สี่นะครับผมรายการนี้ เอาออกยากนะพี่นะ นี่ครับวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับรายการที่สี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าเป็นชินราช ชินราชอินโดนะครับรายการที่ห้านะครับใต้ฐานเป็น โค้ดอกเรานะครับ รายการต่อไปรายการที่หกนะครับเป็นพระขุนแผนเคลือบกระเบื้องนะครับ รายการที่หก รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับเป็นนางกวักอ่าหลวงพ่อเต๋นะครับพี่รายการที่เจ็ด นางกวักหลวงพ่อเต๋นะครับรายการที่เจ็ด มีกิ่งด้วยนะพี่นะเขย่ามีกิ่งด้วยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่แปด เป็นพระปิดตานะครับพี่รายการที่แปดปิดตาหลวงพ่อแก้วองค์ใหญ่นะครับหลังแบบรายการที่แปด รายการต่อไปรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้าอันนี้ปิดตาไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่สิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม องค์ใหญ่นะครับ ขนาดตั้งหน้ารถได้นะครับพี่ได้มาสององค์นะครับนี่ครับอีกหนึ่งองค์รายการที่สิบสอง เป็นหลวงปู่ทวดไม่ทราบปีนะครับพี่ ไม่ทราบปีนะครับ รายการที่สิบสอง หนึ่งร้อยบาทครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสามนะครับเป็นมังกรอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ รายการที่สิบสาม เป็นเนื้อผงนะครับพี่รายการต่อไปรายการที่สิบสี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่สิบสี่นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้าเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้น รายการที่สิบห้านะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกเป็นพระรอดนะครับ รายการที่สิบหก รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ด พระนาคปกนะครับไม่ทราบที่เนื้อโลหะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดพระขุนแผนเคลือบกระเบื้องนะครับ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ระยอง รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบ พระปิดตาหลังแบบนะครับ องค์ใหญ่นะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นบางขุนพรหม นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามพระสมเด็จจิตรลดา รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ พระปิดตาไม่ทราบที่นะครับเนื้อผง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหก เป็นพระเปิมนะครับรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเนื้อชิน ไม่ทราบกุนะครับพี่รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวสักครู่นะครับพระรายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระล่วงลางปืน รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อคนนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบนะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับนางกวักหลวงพ่อเต๋อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้อ่าสีแดง รายการที่สามสิบเอ็ด เขย่ามีกิ่งอยู่อยู่ด้านในด้วยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองรายการที่สามสิบสองเป็นพระปิดตา พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อโลหะนะครับรายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวด เนื้ออันปาก้า รายการที่สามสิบสี่นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้าเป็นบางขุนพรหม รายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบหกพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับเป็นเนื้อดินดำ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดพระนางพญากุพิษณุโลกพิมพ์เข่าตรงนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะครับ สมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังเป็นยันตุ๊กตาปีหนึ่งสาม รายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบ เป็นพระเนื้อชินนะครับ ไม่ทราบกุนะครับรายการที่สี่สิบ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับอายอดขุนพลนะครับเนื้อชินรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสองนะครับรายการที่สี่สิบสองเป็นงบน้ำอ้อย เนื้อชินนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสาม ไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการที่สี่สิบสาม รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสี่เป็นเบี้ยแก้นะครับ มีตะกรุดหนึ่งดอกด้วยนะครับ รายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบห้าเป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่สี่สิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบหก ด้านหลังมีตาปั๊มด้วยนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด พระสมเด็จนะครับด้านหลังเขียนว่าขลัวโต รายการที่สี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบแปด เป็นวัดเกตนะครับ รายการที่สี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบ พระสมเด็จนะครับ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ไม่ทราบปีนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดกัดไม่ขีดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสามเป็นแมลงภู่นะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบสี่ เป็นหลวงปู่สุขนะครับเนื้อตะกั่ว รายการที่ห้าสิบสี่นะครับ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า ไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการสุดท้ายนะครับพี่ห้าสิบห้ารายการนะครับผมวันนี้หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะครับปิดหนึ่งองค์ขออนุญาตบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะครับปิดสององค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ add ไลน์ O U M เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับ พี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอน ขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ